เสียงอ่านสเตตัสจากเพจเจ็ดเดือนบรรลุธรรม วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองห้าห้าแปด กระบวนการนั่งสมาธิสังเกตสภาวะคิด โปรดติดตาม Mind Map ได้ทางเพจครับ เนื้อหานั่งสมาธิสังเกตการเกิดสภาวะคิด เมื่อนั่งหลับตาทำสมาธิพอสติถูกยกขึ้นรู้ลมหายใจ เห็นลมหายใจเป็นสภาพเกิดเกิดดับดับตลอดเวลา ด้วยความเพียรที่ต่อเนื่องแบบไม่เพ่งเครียด ก็เกิดความรู้สึกทั่วพร้อมขึ้นมา คือ รู้อิริยาบถนั่งด้วย รู้ลมชัดโดยความเป็นของไม่เที่ยงด้วย ใจเปิดกว้างโดยไม่มีอาการทางกาย แม้จุดเล็กจุดน้อยมาบีบด้วย ในที่สุดก็เกิดสภาพเบิกบานเปิดเผย ชุ่มฉ่ำใจในแบบที่เรียกว่าธรรมปิติ ทำให้แน่ใจได้ว่าเป็นปิติตามนิยาม องค์ที่สี่แห่งโพชฌงค์ เมื่อมีวิริยะสนับสนุนไม่ลดละ ความเบิกบานกายใจก็ให้ผลเป็น ความสงบระงับไม่กวัดแกว่งทั้งกายใจเช่นกัน ฉันจึงเห็นความปรากฏของ องค์ที่ห้าแห่งโพชฌงค์ ที่เรียกว่าปัสสัทธิ เข้าใจความหมายของวิเวกสุขอย่างแท้จริง คล้ายความรับรู้ในสิ่งต่างๆรอบตัวเลือนลาง เหลือแต่ความเด่นของลำลมหายใจ เป็นสายยาว ผ่านเข้า ผ่านออก ผ่านเข้า ผ่านออก จิตรับรู้โดยความเห็นว่า เมื่อเข้ามาแล้วก็ต้องออกไป เกิดขึ้นแล้วต้องดับลงเป็นธรรมดา มีความเพียรประคองความเห็นอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายได้หลายนาที อิ่มอก อิ่มใจ จนไม่อยากขยับไปทางไหน กายใจระงับแน่นิ่งราวกับใบไม้ยามลมสงบไม่ไหวติง ในสมาธิครั้งนี้ฉันเห็น ทุกอย่างดำเนินไปเป็นอัตโนมัติ สว่างว่างตื่นรู้ แต่สติที่คมชัดก็เห็นอาการของจิตยังไหวๆอยู่ เป็นภาวะละเอียดอ่อนที่รู้แก่จิต คล้ายยืนพินิจผิวน้ำที่ดูไกลๆ เหมือนสงบราบคาบ แต่พอพิจใกล้ แล้วจะรู้ว่ายังไหวกระเพื่อมเป็นระลอกน้อยๆอยู่ตลอดเวลา อาการกระเพื่อมเล็กๆของจิตนี้เอง ถ้าลองปล่อยสักพักจะเห็นว่าเป็นรากของคลื่นความคิด คือในเวลาต่อมาจะมีแรงดันฉับพลัน มาเปลี่ยนความกระเพื่อมเล็กเป็นความกระเพื่อมใหญ่ กว่าจะรู้ตัวอีกที ก็อยู่ในภาวะคิดเสียแล้ว เพียงแต่จะไม่คิดมากเหมือนปกติ คิดคิดเป็นสาย เป็นแนวหน่อยหนึ่ง ถ้าสติยังดึงทัน ก็กลับไปรู้ลมหายใจได้ใหม่ โปรดติดตามโพสต์ธรรมะจากคุณดังติน พรุ่งนี้เวลาสองทุ่มตรงนะครับ ที่มาหนังสือเจ็ดเดือนบรรลุธรรม หนังสือประสบการณ์ธรรมะกึ่งนิยาย นิยายที่แต่งขึ้นจากประสบการณ์จริงของเรานักภาวนา ผนวกเข้ากับการเจริญสติตามแนวสติปัฏฐานสี่ เรียบเรียงและโพสต์โดยแอดมินจกยุ้ยขอบคุณครับ